ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโต ทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สีลิส นิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ อืม
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
สนิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณ สุขัง พลัง
สาธุ
เอา
ฮะ อ่านะคะนะครับสาธ ธุ อืม
พระนะครับ สำหรับน้องตานะครับ
อืม
ประจำบ้านประจำครัวเรือนประจำตู้กับข้าวไม่ว่าจะเป็นปลาทูหอมปลา
สีเล
ปลากระดีปลาหวานหวานเค็มหวานโรยงา
ตังวุฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ปลาหมึกหมึกหลอดหมึกกลมหมึกแห่หมึกหา น้ำพริกแมงดา น้ำพริกปลาแมงดาน้ำพริกนรกนรกแมงดา
พะลัง
น้ำพริกตาแดงน้ำปลาแมงดาหัวเชื้อของน้ำปลาแมงดามาเลือกซื้อเลือกหารับประทานกันได้นะครับของเรามีทุกอย่างครบวงจรเชิญคุณพี่คุณน้องบอกลูกบอกหลานนะครับออกมาหาซื้อกันอาหารทะเลแห้งอาหารแห้งชนิดต่างๆไม่ต้องนั่งรถลงเรือไปหาซื้อที่ตลาดให้เสียเวลามาซื้อกันตรงนี้มาซื้อกันที่นี่ในราคาไม่แพงครับจะซื้อไว้ทีละมากๆก็ไม่เป็นไรเก็บไว้กินได้นานเพราะเป็นอาหารทะเลแห้งอาหารแห้งไม่บูดไม่เน่าไม่เสียอยากจะรับประทานกันตอนไหนก็สะดวกสบายขอเชิญกันเลยนะครับวันนี้โกแก่อาหารทะเลแห้งมาบริการท่านถึงบ้านแล้วครับคุณพ่อบ้านแม่บ้านครับ
อ๋อ ซอย
วันนี้โกแก่อาหารทะเลแห้ง
จ้าเอาสิตา
อาหารแห้งชนิดต่างๆของฝากจาก
มามามา
ลาอยู่หั่นละ
เออ ครับ โอ้โห
โอ้โห ทุกปีไปหุ่นเด้ปัญญาหัน
เออน้ำว่าน้ำบวกน้ำมึงบวกน้ำผู้ไป
ต้องอาบน้ำไว้
ผู้ใช้ของเราเนาะ
อืมไม่ได้ดอก เวลานั่งลง เมตตาหยัดหัวตะมานั่งหนีก็ได้ดอก
อืม
ไป
แล่นแล่นแล่น ทำไม่หัวแตกตายพอดี
นั่งลงบักหลานั่งลง เลี้ยว นั่งลง
ผมว่าเวลา
เดี๋ยวไป นั่งลงยาย
แล่นเลยเหรอเนาะ อย่ามาทำเด้ ไปพูดเลย จะปูตายอยู่พอดี
พ่อใหญ่เลี้ยงนะพ่อใหญ่นี่ แล้วเก่า
หลวงพ่อว่าไปเพิ่นจิ
มันบ่รู้จัก ตะกี้หลวงตาสายพาไปสามคน
ไปตัว
เอ้ย มวยว่าเลย
เว้ยเป็นเป็นม้วนเนาะ
นะบอกจากทางไกลอ่ะ
คือปีก็ยังเงินไปซ้ายยังไปประจำเนาะ
โอ้ยคนละคนเนาะนี่เราเปิดมาอยู่ไหมเนาะมันตั้งได้สิรู้
บักขี้ตา
ยะถาวาริวะหาปูรา
มาหยัง
ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ
นั่งลงถูกครับถูกครับ
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปาจันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
วตี นิจจังวุฑฒาปจายิโนจัตตารโอธัมมาวาทันติอายุวัณโณสุขัง พะลัง ห้องน้ำไปอยู่อึ้งโอ้ยห้องน้ำไปอึ้ง
นี่เรานี่เราไม่เอาโม่
น้ำพริกนรกนรกแมงดา น้ำพริกปลาแมงดา น้ำพริกปลาย่าง น้ำปลาแมงดาหัวเชื้อของน้ำปลาแมงดา เราก็มีมาจำหน่ายครับ ท่านจะอยู่ทางด้านนอกด้านในด้านซ้ายด้านขวาก็ดี สนจิตสนใจ เดินออกมายืนหน้าบ้านหน้าซอยคอยยกมือดักกวักมือเรียกกันได้นะครับ วันนี้มีมาบริการท่านถึงบ้านมากมายหลายชนิดหลายอย่าง อาหารทะเลแห้งอาหารแห้งชนิดต่างๆจากบ้านเพระยองจากท้องทะเลโดยตรง
อ่ากับข้าวกับน้ำมันกินมาแล้วนะครับเด้อปลาหมึกแห้งปลาหวานปลาทูหอมหมึกเข้มมาแล้วนะครับเด้อ อ่าพริกแมงดาน้ำปลาแมงดากะทิระยองหอยดองกระเทียมนะครับเด้อกับข้าวกับน้ำหลายอย่างหลายแนว กับข้าวย่ายกับข้าวนั่นคือ
อ้าวเดี๋ยวตามไปเดี๋ยวตามไป ไปเช้าแท้ <laughs> ตามนั้น เฮ้ย ตัวอะไรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยใส่ ใส่ให้ปล่อยมันเปรี้ยวแถวนี้เนี่ย
เสียงยังมาก
เอาใจเย็นๆ อืม
มาแมวเลย
ฮะ โอ้ อืม
อาปนาสีลิสนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
จังวุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ภะลัง
พลั ง
ลืมยิ้ม หนาบ่ล่ะ
โอ้โหเต็มที่ ออกกล้องเต็มที่
นิมนต์หลวงปู่นิมนต์หลวงปู่
อ้าว
เอาเสื้อเอาเรื่อยๆตัวหน่อยเรื่อยๆจัดตา
เกือบลืมเกือบลืม อ่ายังทันยังทัน
นี่แหละเราแม่ลูกตกอ่ะ
มาเยือนถึงที่ มีอะไรบ้างเนาะ อ๋อ
นั่นน่ะ
น้อง
เอาเอานี่
ๆเอาน้ำ
แล้วเดี๋ยวกบน้ำเดี๋ยวเดี๋ยว
จกน้ำ ยายนั่งรอแล้ว
ว่ากินข้าวกินน้ำแล้วมาน่ะไป
มาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ติดเอานั้นดอก
อ่าเด็กๆก็ใส่ใส่บาตรด้วย
ตอนเรียนเนี่ยอยู่กรุงเทพ
โอ้ อ่าข้าว ข้าวเหนียว
ตอนใส่บาตรกับตอนเต้นบ่คือกัน
อืม
เอ้ยยิ้มให้กล้องเนี่ยมันออกกล้องเนี่ย
นาเป็นที่ละยากันทั้งที่ละได้เด้อได้ไปไหนทั้งเพิ่น
อ่า
นั่งลงนั่งลงกับบุญมัน
นั่งลงนั่งลง
อาปนาสีลิสนิจังวุ
เอ้า
วุธาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ธาปจายโน ธัมมา ทันติอายุวันโนสุขัง ภะลัง
พลัง
รถแล้ว
อย่าง คือเสือดำ
อืม
ก็ เหมือนเสือดำเลย เวลามันเดิน เดินอยู่ โหดหลังก็มันยัง
<laughs>
เดินเร็วไม่ได้มือกล้องสะดุด
สะดุดทีก็ไปทางกล้องแล้วนะ ทั้งคนทั้งกล้อง
แกงแตงโมมาจากไหน
จาก
โอ้
อ่า เดี๋ยวพระตั้งหันหน้ามาทางไฟหน่อยครับ ขอสักรูปหนึ่ง ยังไม่ได้ถ่ายรูปเลย อ้าวนะครับมองกล้องนะครับ หนึ่ง สอง สาม ยิ้มนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเคครับ อ่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวจะไปดอนปู่ตาต่อนะครับ เออ สักครู่นะฮะ ไปเอา power bank ก่อนนะครับทุกคนนะครับ สักครู่นึงนะครับ